เรื่องคนเดินทางกับเสือเฒ่า มีโศลกว่าคนเดินทางมีความโลภต้องการสร้อยทองคำ จนตกลงไปในปลักเหลือที่จะขึ้นได้ เลยถูกเสือแก่ลากตัวเอาไปกินเป็นอาหาร ที่ทางป่าใต้ มีเสือเฒ่าตัวหนึ่งอยู่ที่ริมบึง ในอุ้งเล็บมีหญ้าคา ร้องตะโกนว่า เชิญผู้เดินทางมารับกำไลทองจากข้าพเจ้าไปเถิด อันดับนั้นบุรุษผู้หนึ่งเดินทางมา ได้ยินเสือบอกจะให้กำไลทอง เกิดความโลภอยากได้ คิดว่าตนมาพบโชคลาภแล้ว แต่ยังลังเลอยู่ว่า การพยายามเอาวัตถุอันอยู่ในที่ไม่เป็นมงคลมักจะไม่ดี ธรรมดาว่ามียาพิษอยู่ที่ใด ที่นั่นน้ำอมฤตเลยกลายเป็นของกินตายไป แต่ธรรมดาจะได้ทรัพย์มา จำต้องฝ่าทุกข์ยากจึงจะสำเร็จ เพราะฉะนั้นผู้มีความระแวงมิได้ไว้วางใจคน ยากที่จะพบผลดี เหตุฉะนี้บุรุษนั้นจึงพูดว่า กำไลทองที่พูดนั่นนะ อยู่ที่ไหนเล่า เสือยื่นเท้าหน้าออกให้ดู ชายเดินทางพูดว่า ทำอย่างไรเราจึงจะไว้ใจสัตว์ที่ดุร้ายอย่างท่านได้ เสือตอบว่า ที่ท่านไม่ไว้ใจข้าก็ถูก เพราะเมื่อข้ายังอยู่ในประถมวัย มีกำลังแข็งแรง สันดานดุร้าย ประหัตประหารบรรดาโคและมนุษย์นับจำนวนมิใช่น้อย อกุศลกรรมที่ทำไว้นี้ ส่งผลให้บุตรภรรยาของข้าตายหมด บัดนี้ข้าก็อยู่โดดเดี่ยว มาวันหนึ่งได้พบฤาษี ท่านสั่งสอนให้ข้าประพฤติธรรม โอบอ้อมอารี ข้าได้รับมาปฏิบัติบำเพ็ญเป็นนิจศีล ประพฤติตนมีใจเผื่อแผ่ เมตตากรุณา นอกจากนี้ ข้าซ้ำมีอายุชราแล้ว กำลังทุบพล เขี้ยวฟันโยกหัก เล็บก็หลุดถอด ควรไว้วางใจได้ ข้าในเวลานี้ก็หมดความโลภแล้ว เพราะฉะนั้นจึงมีความเต็มใจ จะให้กำไลทองที่อยู่ในมือนี้แก่ผู้ใดผู้หนึ่ง แต่กระนั้นก็ยังเป็นการยากอยู่ ที่จะพูดให้มนุษย์เชื่อ ไว้วางใจในพยัคฆ์ ซึ่งกินมนุษย์เป็นภักษาหาร เพราะคนย่อมไม่ไว้ใจยายเฒ่าที่สอนอุปเทศธรรม ซึ่งเป็นหญิงประพฤติทราม เหมือนที่ไม่ไว้ใจต่อพราหมณ์ ซึ่งเป็นผู้ฆ่าโคฉะนั้น อีกประการหนึ่ง ข้ายังได้ศึกษาพระคัมภีร์ต่างๆ เชิญท่านฟัง ดูก่อน ปาณฑพ อันว่าพระพิรุณที่โปรยลงเหนือพื้นพสุธาอันแห้งผาก ย่อมพาให้สิ่งเป็นอันมากชุ่มชื้น ฉันใด การให้อาหารแก่ผู้หิวโหย การมีความเผื่อแผ่โดยการุณแก่ผู้อนาถา เขาเหล่านั้นย่อมได้รับความปรีดาเบิกบาน ฉันนั้น ชีวิตของตนเป็นของหายากเท่าไร ชีวิตของผู้อื่นก็ปานกัน สัตบุรุษระลึกข้อนี้อยู่เสมอ และมีเมตตากรุณาแก่สัตว์มีชีวิตทั่วไป การเผื่อแผ่และการบอกปัด สุขและทุกข์ ความพึงใจและเกลียดชัง ในข้อเหล่านี้ มนุษย์ก็มีตราชูอันเที่ยงตรงด้วยยกตนขึ้นเทียบ ย่อมประมาณรู้ได้อย่างแน่นอน ตัวท่านก็เป็นคนเข็ญใจและมีความเดือดร้อน เพราะฉะนั้นข้าจึงอยากจะให้ของนี้แก่ท่าน เพราะท่านกล่าวไว้ว่าจงให้ทานเผื่อแผ่แก่คนเข็ญใจ อย่าให้แก่ผู้ที่มั่งมีแล้ว ยามีไว้สำหรับรักษาคนเจ็บป่วย ผู้ที่ร่างกายสมบูรณ์ก็ไม่ต้องการยา เพราะฉะนั้น ขอท่านลงไปอาบน้ำชำระล้างกายเสียให้สบายในบึงนี้ แล้วมารับกำไลทองจากข้าไปเถิด ชายเดินทางได้ฟังเสือเฒ่าเจ้าเล่ห์พูดดังนั้น ก็ตายใจหายเคลือบแคลง กระหยิ่มยิ้มย่องลงไปในบึง พอลงไปตัวก็จมปลัก มิสามารถจะถอนตัวขึ้นได้ เสือเห็นชายผู้นั้นจมปลักแน่นดีแล้ว จึงแสร้งทำเป็นพูดว่า อย่าวิตกไปเลย ข้าจะช่วยท่านให้ขึ้นได้เดี๋ยวนี้ ว่าแล้วก็ค่อยๆคลานเข้าไปหาชายเดินทาง ชายเดินทางเห็นเสือคลานเข้ามาใกล้โดยมีท่าจ้องตะครุบตนก็เสียใจ บ่นโทษตัวเองว่า ผู้ที่ใจร้ายจะเป็นด้วยไม่อ่านพระคัมภีร์ หรือไม่ศึกษาพระเวทก็หามิได้ ความชั่วย่อมติดสันดานมาในตัวแต่กำเนิด เปรียบเหมือนนมโค ย่อมมีรสหวานเองเป็นสภาพฉะนั้น ผู้ที่ไม่รั้งสติบังคับใจของตนให้อยู่ ถึงจะประพฤติการบุญกุศลเท่าไรเท่าไร ก็หารับประโยชน์ไม่ ความรู้ถึงแม้มีอยู่ แต่ไม่สนใจจะประพฤติตาม ก็เหมือนเครื่องอาภรณ์ประดับหญิงที่ทรามโทรม เราคิดผิดไปถนัดที่ไว้ใจแก่สัตว์ที่ทารุณ ท่านจึงว่าอย่าไว้ใจแก่สัตว์มีเขา แม่น้ำ สัตว์มีเขี้ยวเล็บ ผู้ถืออาวุธ สตรีในราชสกุล นิสัยของบุคคลใช้วัดดีชั่วของบุคคล ดวงจันทร์เมื่อโคจรไปในนภาอากาศ ย่อมกำจัดความมืดให้หายไปได้ ทั้งแสงของดวงจันทร์ยังกระจ่างจ้าครอบงำหมู่ดวงดาว แต่กระนั้นยังก้าวเลี่ยงไม่พ้นธรรมดา คือถูกราหูอมเข้าไว้ เพราะฉะนั้นใครเล่าจะหลีกรอดกรรมที่พระเป็นเจ้าได้ตราแล้ว เหนือหน้าผากของตนพ้น ขณะที่ชายเดินทางรำพึงอยู่นั้น เสือก็เข้าตะครุบเขา ดังนี้จึงมีสโลกว่า คนเดินทางมีความโลภต้องการสร้อยทองคำจนตกลงไปในปลักเหลือที่จะขึ้นได้ เลยถูกเสือแก่ลากตัวเอาไปกินเป็นอาหาร